อีกเรื่องหนึ่ง
ทำอะไรอ่ะ
ต้องถอดไวเลสเปล่า
ถอดค่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนค่ะ
เดี๋ยวเขาถอดเอง ถอดยังอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยถอด
โอเค อ่ะเก็บอุปกรณ์ก่อนเก็บอุปกรณ์ พี่ดีกว่าเลย
สปิริตสปิริตสปิริต
ไปลงนี่เหรอ
นิว วิ่งรอบนี้แล้ววิ่งกลับก็ได้
พังป่ะพังดิ
ทำไงวะ
มั่วเลย
อ๋อนิวจะเดินมาใช่ป่ะแล้วก็
แซว
อย่าลืมต้อง save อุปกรณ์ด้วยนะคะทุกคน save อุปกรณ์ด้วยนะ พร้อม ที เดี๋ยว อย่าลืมนะ ไม่ถ้าเกิดจะคุยก็ใส่ไปก่อน พร้อมนะครับและผู้สนับสนุนรายต่อไปของเรานั่นคือ
เป๊ป
ซี่ 5 4 3 2 action
พี่ทีพี่ว่านิวมันจีบติดปะ
กินแบร์แล้วก็รู้วิธีแล้วนี่น่าจะโอเคนะไม่ต้องลุ้นมาก
เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตลกดีอ่ะ
เฮ้ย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 
อะไรอ่ะ
ไงอะ ยังไงอะถึงไหนละ
ไม่บอก
เฮ้ยทำไมอะ
บอกหน่อยดี
อะไรไม่มีอะไร
ไหนบอกชอบไง
ก็ชอบไงแล้วไงอะ
แล้วให้ทำไงอะ ทำไงดีวะ เฮ้ยมัน
เอา
เฮ้ย
เอาดิ
เฮ้ยจับไว้ เฮ้ย นี่ไม่ได้แล้วว่ะ
เร็ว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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่า
รองเท้าก่อนรองเท้ารองเท้ารองเท้า แต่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 
เอาแล้ว
ดื่มด้วยดื่มด้วย
แล้วเขาอะ เขา เล่นด้วยดิเขาเล่นด้วยด้วยดิด้วยดิด้วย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 ไงวะ เดี๋ยว
แต่แต่แต่
กระโดดนะเกลียดนะ พูดเต็มหน้าเลย เอาไม่มา
โอ้
เราต้องเต็มที่ได้ข่าวไวเลสหล่นหนังอัก
อ่ะตบมือให้เพื่อนหน่อย อ่ะใครอยากโดดมีไหม อ่ะมาไม่เอา
ไม่มีเวลาให้เปลี่ยนเสื้อผ้าใช่ไหมครับต้องเรียนชุดนี้เลย
ใช่
อ่ะอยู่ตรงนี้ทุกคนอยู่ตรงนี้ก่อน อ่ะเด็กๆนั่งตรงนี้เด็กๆนั่งตรงนี้
โยนไวเลสแบบว่า
อยู่ในน้ำก็อยู่ในน้ำไปก็ได้ <laughs> สรุปนะคะ วันนี้นะครับเห็นไหมว่านี่คือกระบวนการเรียนรู้อีกอย่างหนึ่งคือการทำละคร นอกจากการทำละครแล้วพวกคุณก็ได้เรียนรู้การเป็นพรีเซนเตอร์ นะครับพรีเซนเตอร์คือการที่เอาสินค้าเนี่ยทำไงให้เขาดูโดดเด่นให้เขาคนอยากใช้ผ่านศิลปินอย่างพวกเรา นะครับ <laughs> มายืนอะไรกัน
เป็นครูไง
นะผ่านตัวตนของพวกเราทั้ง12คนซึ่งวันนี้ทำได้ดีทุกเรื่องเลย ไม่มีเรื่องไหนที่แบบรู้สึก dead air และน่าเบื่อครูรู้สึกครูชอบทุกเรื่อง นะครับแล้วก็ ครูเชื่อว่าวันนี้พฤหัสแล้วตอนเย็นเดี๋ยวเราซ้อมใหญ่กัน วันศุกร์เหลืออีก1วันวันเสาร์ขึ้นคอนเสิร์ตแล้วเราก็จะโบกมือลากันแล้ว12คน แล้วก็อาจจะพบกับรุ่นน้องรุ่นต่อไปหรือยังไงก็ไม่รู้ เราก็ นะทำให้เต็มที่ทุกอย่างนะครับเรามีโอกาสในวงการทำให้ได้ทุกอย่างวันนั้นเราครูเคยคุยที่โต๊ะอาหารจะได้ไหม ว่าแบบเราเป็นศิลปินต้องทำได้ทุกอย่างนะครับนี่คือส่วนหนึ่งของงานที่ศิลปินต้องทำ นะครับถ้าคุณอยากจะอยู่ในวงการนี้อยากมีรายได้เราก็ต้องทำนะครับ สำหรับ3คนนี้ลงทุนมากนะครับถือว่าเป็นคนที่ลงทุนมากครูเฟียสไม่ได้จะบอกนักเรียนก่อนที่เราจะลาจากเด็กๆไป
ก็ เอาความรู้ต่างๆไปใช้ทำละครพรุ่งนี้ครับอย่าลืมว่า
แม่ประบูจ๋า
สุดท้ายละครก็คือความสนุกสนาน
แม่
เหมือนวันนี้ถึงทุกอย่างมีสาระแต่ว่ามันก็ยังสนุกทุกเรื่องเอาไปทำละครอย่าคิดกันเยอะ
เดี๋ยวเป็นแม่ประบูให้ครูนะ
สนุกสนุก
เป็นแม่ประบูให้ครูหน่อย
ครับ
แม่ประบู
ปะ
ลูก
แม่ประบู
ตาละลายหมดแล้ว
นี่มันปลาบูหรือปลาดุก
ปะถ้างั้นเดี๋ยวที่เหลือไปเปลี่ยนชุดได้ละครับ
แม่ปลาบู ปลาเตรียม class dance
รอแดน
สวยเปล่า
ลงแบบลงแค่นี้ เอาหน้าลงแบบ
ให้แดนมาสอนว่ายน้ำต่อ
ทำไม
ที่ก็ไม่ต้องกระโดดน้ำก็ได้นะ
ให้แดนมา
เขาเต็มที่ให้โลกเห็น นี่แสดงว่าเขาจริงใจที่จะขอบคุณสปอนเซอร์จริงๆอ่ะ ตบมือให้เขาตบมือให้เขา
ใจมาก
เต็มที่กับ
เขาจริงใจเขาอยากขอบคุณสปอนเซอร์จริงๆ
ตอนแรกจะไม่โดดนะ
อย่าลืมไปเก็บ wireless ด้วยนะนุกนี้ฝากเก็บ wireless ให้พี่ๆเขาด้วยก็ได้
คนเดียว เอาแล้วทีไม่ต้องเอา
พี่ทีไม่ให้
แมนพอแล้ว
ของนิวอะไรอยู่หน้า
ฝากเก็บ wireless ให้เพื่อนด้วยนะ
เขาเก็บอยู่นุกนิกอยู่
เอาละครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทีพอแล้ว ขอบคุณทุกท่านเลยครับ
เด็กๆบ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ช้อปปิ้งก่อนใช่ไหมครับ เดี๋ยวเขาจะมา
ทำแบบเหมือนอยู่นอกบ้านเลยนะ
เหมือนรู้นะ